ก็สำหรับนิคมนะคะก็ เอ่อเป็นหุ้นเบ high beta นะคะพอภาวะตลาด
ครับ
เอ่อไม่ค่อยดีเนี่ยก็อาจจะมีการ take profit ลงมาเพราะว่าเป็นหุ้นที่ เอ่อ เอ่อราคายังไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าทางด้านปัจจัยพื้นฐานแล้วอะเรายังมองว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง เอ่อ ในทาง negative นะคะในทางตรงกันข้ามมันกลับเป็น
ครับ
เอ่อ positive ซะด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าจะเป็น trade war ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆนะคะซึ่งมันจะ support ให้มีการย้ายฐานการผลิตมาเมืองไทยมากขึ้นแล้วก็
ครับ
เอ่อ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าราคาที่ลงเนี่ยมันก็เป็นโอกาสให้ซื้อค่ะ นะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็น
ครับ
report ของตัว AMATA นะคะ เอ่อเมื่อวันศุกร์อะค่ะ AMATA เขามีงานเฉลิมฉลองครบรอบห้าสิบปีของ AMATA นะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น Key Takeaway จาก speech ของคุณวิกรมในงานนะคะ
ครับ
เรื่องแรกเลยนะคะท่านก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยยอดขายน่าจะสูงสุดตั้งแต่เปิดบริษัทมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เดาว่าน่าจะสูงกว่า สองพันแปดร้อย ไร่นะคะเพราะว่าที่สูงที่สุดปี สองพันสิบสอง เนี่ยอยู่ที่นี่นะคะแต่ว่าเราทำไว้อะ สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะมี upside จากประมาณการของเรานะคะ
ครับ
ส่วนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะท่านก็บอกว่าจะโฟกัสที่ธุรกิจนิคมต่อไปนะคะโดยที่จะมีสามประเทศด้วยกันก็คือไทยเวียดนาม และที่เพิ่มขึ้นมาอันที่สามคือลาวนะคะ
ครับ
ในไทยเนี่ยเขาก็จะมี หลายนิคมนะคะจุดเด่นของประเทศไทยคือที่อมตะ นคร นะคะอมตะชลบุรีเนี่ยเขาจะมีน้ำเยอะ นะคะน้ำเนี่ย reserve ไว้ เป็นสองปีของ demand นะคะแล้วก็มีแผนที่จะสร้างเพิ่มนะคะสร้างบ่อน้ำเพิ่มก็จะเพิ่ม
ครับ
reserve เป็นสามปีของ demand นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เขาก็บอกว่ามันเหมาะที่มันจะสามารถไปเซิร์ฟพวก Data Center ได้ซึ่งเขาต้องใช้น้ำเยอะนะคะส่วนทางด้าน
ครับ
Renewable Energy เนี่ยบริษัทก็จะมีการลงทุน ตาม demand ที่โตขึ้นในนิคมนะคะ อันนี้คือประเทศไทย อันที่สองคือเวียดนามนะคะเวียดนามตอนนี้เขามีอยู่แล้วสี่
ครับ
สี่แห่ง นะคะ มีอยู่แล้วสี่แห่งมีฮาลอง มี ฮาลอง มีเบียนหัว มีลองถัน นะคะแล้วก็มีกวางจิ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็น joint venture นะคะ แต่ จะมีอันที่ห้าเกิดขึ้นนะคะแถวๆนี้ค่ะตอนเหนือของเวียดนาม ชื่อว่าผู้โถ นะคะ อันเนี้ยกำลังศึกษาอยู่นะคะกำลังออกแบบดีไซน์อยู่แล้วก็
ครับ
คาดว่าเมื่อเปิด น่าจะได้รับการต้อนรับที่ดี เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับจีนมากๆนะคะ อยู่ห่างจากจีน
ครับ
ไม่ไม่ไม่กี่กิโลอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ใกล้กับ ทางรถไฟ High Speed Train นะคะ ที่มันลิงก์ไปกับ Belt and Road Initiative ของจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของส่งตรงนี้เข้าจีนปุ๊บ เข้า บี อาร์ เอ สามารถไปยุโรปไปแอฟริกาใต้ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็น
อืม
location ที่ดีมากค่ะ
ครับ
แล้วก็อันที่ไฮไลท์มากๆเลยในงานก็คือที่ลาวนะคะ ก็จะ
ครับ
ปีนี้ก็จะ launch ตัว ที่นาหม้อนะคะ ที่ลาวจะมีสองโครงการนะคะ นาเตยกับนาหม้อนะคะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นที่
ครับ
อันนี้คือ High Speed Train นะคะ สีเหลืองเนี่ย อันนี้คือฝั่งจีนนะคะ
ครับ
พอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอสถานีนาเตยนะคะ ก็จะมีนิคมของ
ครับ
AMATA อยู่นะคะ แต่ว่าปีนี้ที่ไฮไลท์คือนาหม้อ นะคะ
อืม
นาหม้อเนี่ยเฟสแรก
ครับ
หกพัน ไร่นะคะ แต่ทั้งหมดเลยอ่ะ หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่นะคะ เอ่อ นี่คือนาหม้อค่ะ เห็นไหมคะว่าสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ในนิคมของเขาเลยนะคะ เป็น location ที่ดีมาก อันนี้ก็จะรองรับพวกอุตสาหกรรมอาหารเกษตร เอ่อโลจิสติกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของนาหม้อทั้งหมดค่ะ แล้วก็ตัวนาหม้อเนี่ยคาดว่าจะเปิดขายภายในสิ้นปีนี้ นะคะ
ครับ
อันนี้เรามองว่าเป็น upside นะคะ ให้กับประมาณการของเรานะคะ ปีนี้เนี่ยเราทำประมาณการยอดขายไว้ สองพันห้าร้อย ไร่นะคะ ไม่รวมโครงการในลาวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราขายได้ก็จะเป็น upside ค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ บริษัทมีการปรับโครงสร้าง บริษัทนะคะ มีการแยกธุรกิจ Utility กับไฟเนี่ยออกไปอยู่ภายใต้บริษัท AMATA ยู ตัวเนี้ยเขาจะนำเข้ามา
ครับ
list ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นปีนี้ คาดว่าน่าจะเป็น สัก second half ปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็น upside เป็น catalyst ตัวหนึ่งให้กับหุ้น AMATA อีกตัวหนึ่งค่ะ คุณ คุณโบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับ AMATA เนี่ยเรายังคงคำแนะนำซื้อ target price เรา สามสิบสามบาทห้าสิบ ค่ะคุณโบ
ครับ ก็เป็นภาพการยืนยันของพี่เคงนะครับ ผมฟังแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ จริงผมชอบรูปที่เป็นแผนที่เลยนะครับ ก็ถือว่าชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ใช้สีเนี่ยผมว่าโอ้ดูแล้วสดชื่นจังเลยนะครับ ก็โดยรวมๆ AMATA จริงๆก็ยังขยายธุรกิจต่อเนื่องนะ แล้วก็พยายามไปในจุดที่ผมว่ามัน support กับ demand ในอนาคตนั่นแหละ ก็อยู่ใกล้ๆจีนนะ ถ้ามันมี risk นู่นนี่นั่นก็ move มาได้แบบรวดเร็วทันใจนะครับมีรถไฟความเร็วสูงช่วยขนส่งสินค้าในระยะถัดไปด้วยนะครับทีนี้ตั้งโจทย์กับพี่เคงแบบนี้ครับว่าเอ๊ะหลายท่านจะถามมาบ่อยๆมากว่าในกลุ่มนิคมเนี่ยจริงๆเวฟมันดูมาหมดเลยนะครับแต่ถ้าต้องเลือกสักตัวหนึ่งระหว่าง AMATA กับวาเนี่ยตอนนี้พี่เคงชอบตัวไหนครับ
อืมเลือกยากมากนะคะสองตัวนี้
ครับ
สูสีกันมากค่ะ ก็อาจจะเป็น ดับเบิลยู เอช เอ นะคะที่ที่
ครับ
เอ่อที่นิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆสองตัวนี้ story เขาคล้ายๆกันเลยนะคะก็คือยอดขายปีที่แล้วจะสูงกว่าเป้านะคะยอดขายปีนี้ก็จะดีต่อเนื่องนะคะแล้วก็ตัวที่จะ support ยอดขายปีนี้น่าจะเป็นที่เวียดนามนะคะปีที่แล้วเนี่ยทั้งสองบริษัทเนี่ยยอดขายจากเวียดนามจะค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าเวียดนามเองอาจจะมีปัญหาภายในเรื่องของเอ่อผู้นำพรรคที่มีการเอ่อ
ครับ อืม
เปลี่ยน นะคะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้จบแล้ว
ครับ
นะคะตอนนี้จบแล้วเพราะฉะนั้นมองว่าปีนี้ที่เวียดนามน่าจะเป็นตัว growth นะคะประเทศไทยก็โตนะคะต่อเนื่องแต่ว่าเวียดนามจะโตมากกว่าเพราะว่าปีที่แล้วฐานต่ำนะคะทั้งคู่ story คล้ายๆกันเลยค่ะ
ครับ
ก็แต่ว่าถ้าให้เลือกตัวหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเลือก
ครับ
ดับเบิลยู เอช เอ
ครับก็ให้เลื่อมหน่อยๆ ดับเบิลยู เอช เอ นะก็ถือว่าเป็นไอเดียดีๆให้กับนักลงทุนนะครับแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าภาพ AMATA นะผมก็จริงๆเวลาอ่านจาก paper เนี่ยไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับวันนี้หลายท่านก็คงจะได้ภาพชัดเจนขึ้นว่าเอ๊ะ แต่ละจุดแต่ละแห่งนะครับ AMATA เนี่ยทำธุรกิจอะไรกันตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็น่าจะจิ๊กซอว์ภาพได้ดีขึ้นนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่เคงเช่นเคยนะครับขอบคุณพี่เคงมากครับ